สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติเสนอสารคดีชุดหมู่บ้านช่อสะอาดร่วมต้านทุจริตตอนการร้องขอให้ทรัพย์สินจากคดีทุจริตตกเป็นของแผ่นดิน
เอายึดให้หมดมีอะไรก็ยึดให้หมดดีจริงๆ
ใครยึดอะไรกันล่ะแม่มะลิ
<laughs> ก็พวกนักการเมืองท้องถิ่นที่เม็มเงินสร้างห้องน้ำชุมชนในหมู่บ้านใกล้ๆเรานี่ไงตอนนี้ถูกไต่สวนฟ้องคดีอย่างหนักเรื่องการทุจริตเพื่อนฉันอยู่ที่นั่นซุบซิบกันใหญ่ว่าเผลอๆน่ะคงจะถูกยึดบ้านยึดรถยึดนาดีไม่ดีเหลือแต่ตัวเปล่าๆเลยตอนนี้ลูกเมียไอประชาชีไม่กล้าออกนอกบ้านแล้ว
กรรมที่ก่อไว้ก็ได้รับผลกรรมเช่นนั้นล่ะแม่มะลิมีอย่างละคิดหาแต่ผลประโยชน์เข้าตัวยักยอกโครงการพัฒนาชุมชนเข้ากระเป๋าตัวเองทั้งที่เป็นเงินภาษีหยาดเหงื่อชาวไร่ชาวนาอย่างนี้สมควรแล้ว
นี่แค่หมู่บ้านเดียวนะถ้าเกิดเป็นร้อยหมู่บ้านพันตำบลเราจะทำยังไงกันดีล่ะนะผู้ใหญ่
เรื่องทุจริตอย่างนี้น่ะเกี่ยวข้องกับความซื่อสัตย์โดยตรงบ้านเราแม้จะเป็นประเทศพัฒนาไปสู่ประชาธิปไตยแต่ก็ยังค่อยๆเดินหน้าอย่างเชื่องช้าเนื่องจากขาดการปลูกฝังด้านคุณธรรมและจริยธรรมนอกจากนั้นค่านิยมในการให้และรับเพื่อเอื้อประโยชน์ต่อกันก็เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งกลายเป็นช่องโหว่ให้คนไม่ดีคิดทุจริต ที่สำคัญประชาชนยังมีความเหลื่อมล้ำยากจนไม่เท่ากัน ขาดความรู้ขาดการมีส่วนร่วมและยังเกรงกลัวต่อผู้มีอิทธิพล
พูดง่ายๆก็คือผู้มีอิทธิพลส่วนใหญ่เป็นนักการเมืองหรือคนในภาครัฐถูกไหมจ๊ะ
พูดก็ถูกปัญหาบ้านเราที่เกี่ยวกับนักการเมืองหรือเจ้าหน้าที่รัฐนั้นมาจากระบบราชการที่หย่อนยานขาดการตรวจสอบและขาดกระบวนการเปิดโอกาสให้ประชาชนมีส่วนร่วมนอกจากนั้นยังขาดนโยบายที่ชัดเจนและเหมาะสม ซึ่งจะสนับสนุนกระบวนการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน
เห็นว่ามีช่องทางให้เราแจ้งเรื่องร้องทุกข์ได้ไม่ใช่เหรอนะผู้ใหญ่
ใช่ สำนักงานปปช เป็นหน่วยงานที่จัดตั้งขึ้นมาเพื่อป้องกันและปราบปรามการทุจริตที่เกิดจากน้ำมือของนักการเมืองหรือเจ้าหน้าที่รัฐและนักธุรกิจที่คดโกงหน่วยงานนี้ถือเป็นองค์กรอิสระที่ระดมความร่วมมือภาคประชาชนให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมเพื่อจัดการการทุจริตคอร์รัปชันให้เด็ดขาด
ฮะจับได้แน่เหรอนะผู้ใหญ่
แน่ซะยิ่งกว่าแน่อีก ทั้งนี้เราต้องให้ความร่วมมือกันนะ พบเห็นอะไรไม่ชอบมาพากลในองค์กรท้องถิ่นก็ให้แจ้งร้องเรียนเข้าไปได้ทั้งปปชส่วนกลางและที่ปปชจังหวัดก็ได้นะ จากนั้นทางสำนักงานปปช จะดำเนินการไต่สวนข้อเท็จจริงเองเมื่อเสร็จสิ้นคดีความผลออกมาว่าทุจริตจริง เราก็จะได้เห็นมาตรการขั้นเด็ดขาดทั้งการจำคุกและยึดทรัพย์สินทั้งหมดที่โกงมาคืนให้เป็นของรัฐ พร้อมทั้งถอดถอนออกจากตำแหน่งอย่างที่แม่มะลิได้ยินได้ฟังอยู่นี่ไง พบทุจริตแจ้งสำนักงานปปช ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น เอ ซี ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช โทร ศูนย์ สอง ห้า สอง แปด สี่ แปด ศูนย์ ศูนย์ หรือสำนักงานปปชจังหวัดเขตพื้นที่ใกล้บ้านท่าน